ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อกขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา งั้นเรามาเข้าเรื่องนี้กันดีกว่าคุณเบสส่งชื่อเรื่องมาเป็น2เรื่องน่าจะเป็น2เรื่องสั้นเหล่านี้นะฮะชื่อเรื่องว่า
ครับผมเป็นสองเรื่องสั้นๆที่
ชื่อเรื่องว่าใครในห้องกับเขารู้ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องแรกก่อนเรื่องใครในห้อง นะครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณเบสเลยถูกต้องไหมฮะ
ครับผมก็ ใช่ครับประสบการณ์ของผมทั้งสองเรื่องเลยพี่
โอเคงั้นพร้อมแล้วลุยเลยฮะ
ครับผมก็เดี๋ยว กล่าวสวัสดีพี่เป้แล้วก็สมาชิกทุกท่านในรายการก๊อกก๊อกก๊อกก่อนนะครับ
ครับ
ก็ ผมต้องแจ้งอย่างนี้นิดนึงที่ผมเนี่ยเคยเล่าเรื่องใครในห้องเนี่ย เมื่อปีที่แล้วช่วงเดือน มิถุนากับในช่องของ พาเที่ยวเรียนไปหลอนของพี่เนตร
ครับ
ถ้าเกิดว่า ใครได้ฟังก็ no spoil นะฮะ
อืม ครับผม
โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะพี่
ได้ฮะ
เรื่องเนี้ยผม จะย้อนกลับไปช่วงประมาณ ช่วงนั้นน่าจะเรียนอนุบาลประมาณอนุบาล3กำลังจะ2-3เนี่ยที่น่าจะประมาณอายุประมาณ 4-5 ขวบเนี่ยผมต้องแจ้งอย่างนี้นิดนึงที่มันเป็นความทรงจำในวัยเด็ก ที่ ไม่ได้สละสะสวยอะไรมากแต่ว่ามันยังฝังจำอยู่
ครับ
คือผมเนี่ย พักอยู่ใน สุขสวัสดิ์ เป็นซอยสุขสวัสดิ์นะฮะผมขอไม่ระบุซอยแล้วกันเป็นซอยสุขสวัสดิ์
อืม ได้ครับ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ย มีคนที่รู้จักเนี่ยเป็น ร้านขายของ เป็นร้านขายของก็คือเป็นบ้าน2ชั้น
อืม
ส่วนตัวเจ้าของร้านเขาเนี่ย เขาก็จะมีบ้านอีกหลังนึง
ครับ
เขาจะเปิดให้ ครอบครัวของผมเนี่ยอยู่ที่ชั้น2การที่จะเดินขึ้นไปชั้น2เนี่ย จะต้องเดิน อ้อมจากข้างบ้านไป
อืม
อ้อมจากข้างบ้านไปแล้วก็ไปเดินขึ้นบันไดข้างหลังไป ก็ ผมต้องแจ้งนี่ว่าผมเนี่ยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยในช่วงเวลาที่ เรียนหนังสืออยู่ พอเรียนหนังสือเนี่ยช่วงปิดเทอมเนี่ย ผมก็จะไปอยู่กับคุณอาที่ อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ครับ
ก็จะไปอยู่กับพี่ชายลูกพี่ลูกน้องกัน แล้วช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงปิดเทอมนะปิดเทอมเสร็จปุ๊บทีนี้คุณอาก็พาผม มาหาคุณพ่อคุณแม่ผมก็มาสังสรรค์กันตามภาษาผู้ใหญ่ก็มีการดื่มกินกัน
ครับ
ปกติทั่วไป ผมเองก็ เล่นกับพี่ชาย ก็อายุห่างกันประมาณ 2-3 ปีเราก็ยังเด็กเราก็ยังเล่นกัน
ครับ อืม
ทีนี้เราก็เล่นกันตามลานหน้าบ้านเช่าของผมเนี่ย ที่เช่ากันแล้วก็เล่นเล่นเล่นไป ทีนี้ผมเนี่ย เดินขึ้นไปข้างบนห้อง ซึ่งผมเดินขึ้นไปคนเดียว พอเดินขึ้นไปเนี่ยให้นึกภาพนะครับว่าห้องเนี่ย เป็นลักษณะห้องเดี่ยว
ครับ
เปิดประตูห้องเนี่ยประตูห้องเนี่ยจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางห้อง
อืม
ซ้ายเนี่ย ห่างจากประตูเนี่ยประมาณ 3-4 วาได้ ซึ่งซ้ายเนี่ยจะเป็นที่นอนจะเป็นฟูกนอนตอนนั้นนอนฟูกกันอยู่ แล้วก็จะเป็นมุ้งเนี่ย พันข้างฝาไว้ ก่อนก็จะเป็นมุ้งผูกนะ
ครับ
พันข้างฝาไว้แล้วก็จะเป็นสายโยงมาเกี่ยวกับเสา สองฝั่งซ้ายขวา ฝั่งขวาเนี่ยก็จะห่างจากประตูห้องไปอีกประมาณสัก กว้างหน่อยก็จะประมาณ 6-7 วา ตรงนั้นก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าเป็นทีวีเป็นมุมของเล่นของผมของอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ผมเนี่ยเปิดประตูห้องเข้าไปปุ๊บ ผมก็หันหลังให้ที่นอนหันหลังให้ฟูก
อืม
เพื่อที่จะไปหยิบของเล่น พอหันหลังไปหยิบของเล่นเสร็จปุ๊บพอผมหันกลับมาพี่
อืม
ให้พี่นึกถึงนะถ้าท่านผู้ฟังได้เคยฟังนะนึกถึงเรื่องคนเหล็กภาค 2อะที่ Terminator Genisys อะ
เออๆ
มุ้งอะพี่ มุ้งเนี่ย ผมข้ามไปขอโทษทีพี่ตอนนั้นอะมุ้งเนี่ยคุณแม่ผมเขาไม่ได้เก็บมุ้งอะม้วนขึ้นไปข้างบนติดข้างฝา
ครับ
มุ้งนี่คือปลดสายสองเส้นออกแล้วมุ้งเนี่ยครอบฟูกอยู่
อืม
พอครอบฟูกอยู่ปุ๊บผมเดินขึ้นไปหยิบของเล่นผมหันหลังให้ที่นอนพอผมหันกลับมาเสร็จปุ๊บมุ้งเนี่ย ให้นึกถึงลักษณะมีคนเนี่ย เอามุ้งครอบตัวเองอยู่
อืม
แล้วค่อยๆ ลุกขึ้นค่อยๆยืนขึ้นขึ้นเป็นแนวดิ่งนะพี่
เฮ้ย เฮ้ยเออ
ค่อยๆค่อยๆขึ้นเป็นแนวดิ่งนะพี่มันไม่ใช่แบบว่าก้มตัวแล้วค่อยๆอันนี้นะพี่นึกออกนะ
ครับอืมๆนึกออกครับ
ค่อยๆขึ้นเป็นแนวดิ่งใช่พี่ ขึ้นมาทีนี้ปุ๊บพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็ยืนอยู่อย่างนั้น
อืม
ซึ่งผมเนี่ย ทำอะไรไม่ถูกละ ผมเนี่ยยืนชิดฝาผนังแล้ว ตอนนั้นทุกอย่างมาหมดเลยพี่ในสวนสัตว์ ทั้งจะเป็นสลัดผักทั้งจะเป็นจระเข้น้อยอะไรทุกอย่างมาหมดแล้ว
เออครับ
<laughs>
<chuckles>
ใช่พี่ทุกอย่างมาหมดเลยเราก็ด่าด่าด่ามึงไอ้นู่นไอ้นี่อะไรอย่างนี้
อืม อืม
แล้วทีนี้ ผมเนี่ย มันช็อกไหมมันช็อกนะพี่ มือก็ถือของเล่นอยู่สองมือเลย
เออ
ด้วยความช็อกปุ๊บประตูยังเปิดอยู่ ประตูยังเปิดค้างอยู่ เอาวะ วิ่งวิ่งออกประตู โอ้โหพี่ ใจแทบขาดดิ้นนะพี่
ทำไมอะ
จังหวะที่เราวิ่งออกไปเนี่ย
เออ
เราอะไกลกว่าแต่มันอะใกล้กว่า
ฮะ
พอเราวิ่งออกปุ๊บมันก็พุ่งเข้ามาหาเราพอดีเลยพี่
เออ
มันพุ่งเข้ามาแต่แบบเฉียดกันนิดเดียวพี่ผมออกประตูไปก่อน
เออๆ
แล้วผมก็วิ่งลงไปข้างล่างไปแหกปากลั่นเลยข้างล่าง พ่อแม่คุณอาคุณน้าพี่นู่นเนี่ยนะผีหลอก
ครับ
แหกปากด้วยภาษาเด็ก ผีหลอกผีอะไรเขาก็ มึงแหย่กันเองพี่มึงอะขึ้นไปหลอกมึง ไปเล่นกับมึงไปอะไรอย่างเงี้ยแหละไม่มีอะไรหรอกผู้ใหญ่เขาไม่ได้สนใจไงพี่
อืม
เขากำลังกินดื่มกันอยู่ ทีนี้เราก็มาฉุกใจคิดเออว่ะ อาจจะมีความเป็นไปได้ อาจจะมีความเป็นไปได้เพราะว่า ไอพี่ชายเราเนี่ย มันไปอยู่ไหนตอนนั้นน่ะ
อืม เออ
เราก็โล่งใจพอเราโล่งใจเสร็จปุ๊บทีนี้ คงไม่มีอะไรหรอกน่าจะเป็นมันนั่นแหละ
เออครับ
แต่ทีนี้ความคิดนะต้องชะงักไปเลยพี่ต้องชะงักวูบไปเลย ไอ้เจ้าพี่ชายผมเนี่ยมันเดินออกมาจากร้านค้าพี่
อ้าว เออ
ร้านค้าที่อยู่หน้าบ้านมันเดินออกมาเนี่ยมันถือขนมกินมันเดินออกมาบอกได้ยังของเล่น แล้วผมต้องแจ้งงี้นะพี่ที่ผมบอกไปว่าการที่จะเดินขึ้นไปชั้นสองเนี่ยมันต้องเดินเลาะข้างบ้านขึ้นไป
ถูก
มันไม่ได้กว้างใหญ่อะไรขนาดที่ว่าจะต้องหลบกันพี่ แล้วถามว่าไอ้คันว่ามันจะขึ้นไปแกล้งผมข้างบนเหรอ มันจะวิ่งตามผมลงมาอย่างเงี้ยมันก็ผมว่ามันความเป็นไปได้มันมีน้อยมาก
อืม
ที่ว่ามันจะวิ่งตามผมลงมาแล้วมันจะไปเดินเข้าร้านค้าเพราะว่ามันไม่ได้ห่างกันเลยนะพี่
ครับ
คือหน้าร้านเขาเนี่ยกับทางซอกที่เดินขึ้นไปข้างหลังบ้านเนี่ย มันก็ติดกันนะ แล้วมันก็จะมีโต๊ะไม้หินให้ผู้ใหญ่เขานั่งสังสรรค์กันตรงนั้นนะพี่
อืม
พอซึ่งตรงนี้เสร็จปุ๊บ ด้วยความที่เป็น เด็ก ที่สงสัยผมที่สงสัย ผมก็เลยเอ้ยมึงขึ้นไปคุยนะกูลืมของเล่นบางอย่าง
อืม
ผมก็ชวนพี่ชายผมขึ้นไป พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ผมก็ให้มันเดินเข้าไปเนี่ยของเล่นอยู่ตรงมุมตรงนี้เดินเข้าไปหยิบหน่อยดิ มันก็เดินเข้าไปหยิบมาก็ไม่มีอะไรนะพี่
ครับ
ผมก็เดินเข้าไปอ่ะ พี่เต้ครับมุ้งอ่ะที่มันคุมฟูกที่นอนอยู่นะ
อืม
มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอะพี่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ
ถ้าให้นึกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นคนจริงๆอ่ะแล้วเอามุ้งครอบแล้วก็ลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยมุ้งเนี่ยมันจะต้องเลยฟูก มันจะต้องเลยฟูกออกมาพี่นึกออกใช่ไหม
อืมๆครับ
มุ้งเนี่ยมันต้องลอยเลยฟูกออกมาแน่นอนอยู่แล้วพี่แต่มุ้งเนี่ยมันครอบอยู่เหมือนเดิมพี่มันครอบอยู่ตรงฟูกเหมือนเดิม
อืม
แล้วเรื่องเนี้ยผมอย่างที่ผมแจ้งไปตอนต้นนะพี่มันเป็นความทรงจำในวัยเด็กแต่ว่ามันไม่ได้ฝังจำอะไรขนาดนั้น มันฝังจำในแค่เรื่องแค่นั้นพี่ผมก็เลยไม่ได้ไป ค้นหาคำตอบแล้วก็บวกกันด้วยว่าผมเองกับครอบครัวผมก็ไม่ได้อยู่ในบ้านเช่าหลังนั้นนานสัก
อืม
เป็น 2-3 ปีอะไรเงี้ยพี่
ครับ เออ
แล้วผู้ใหญ่เขา ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้เราฟังนะทุกวันนี้ผมไปถามแม่ผมนะถามคุณพ่อคุณแม่ผมว่าเขาก็บอกว่า ก็ไม่มีอะไรนี่ก็ตอน อยู่ด้วยกันที่บ้านตอนเรียนหนังสืออยู่ก็ไม่เคยเจออะไรนะ ใช่พี่ผมอยู่กับพ่อกับแม่ตอนที่เรียนหนังสืออยู่อ่ะก็
อืม
ไม่ได้เจอเลยนะพี่แต่มีวันนั้นอ่ะเจอพี่
ครับ
ขึ้นไปคนเดียวแล้วเจอเลยแจ็คพอตคนเดียวเลยพี่
อืม
เนี่ยแหละครับพี่ก็เป็นเรื่องราวชื่อเรื่องที่ว่าใครในห้องพี่เรื่องแรก
เออ
สั้นๆพี่
คือ ตอนแรกที่ฟังอยู่นะ เราอาจจะ
ครับ
พี่ก็คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นลมพัดหรือเปล่าวะมันเป็น มันก็โอเคมันเป็นไปได้ยากแต่มันก็โอเคพอจะไปได้แต่พอฟังไปอีก สักระยะหนึ่งตอนที่เราวิ่งออกมาเนี่ย ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเจอเฮ้ย
ครับผม
มันวิ่งเหมือนกับมันพุ่งเข้ามาใส่อะอันเนี้ยไม่ใช่แล้ว
ใช่พี่มันขยับ ได้พี่
เอออันนี้มันไม่ใช่แล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าที่บ้าน
ใช่พี่ แล้วอย่าง ครับครับพี่เชิญก่อนพี่
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้บนบ้านเนี่ยไอ้บนบ้านหลังเนี่ย มันมีอะไรหรือเปล่า มันมี
ใช่พี่
เสาตกน้ำมันหรือเปล่าหรือว่า มีประวัติอะไรอยู่บนบ้านตรงนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้ไง
ใช่พี่แล้วเนี่ยนะมันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้ไปหาต่อเพราะว่าคือตัวผมเองผมก็
อืม เป็นเด็กด้วย
ไม่ได้อยู่ในซอยนั้นมานานแล้วด้วยไงเป็นเด็กด้วยพี่เป็นเด็กด้วยแล้วก็คือว่าถามว่ามันจำความได้ไหมมันก็จำได้ในส่วนของตรงนั้นนะพี่แต่ว่าถามในเรื่อง
อืมอืมครับ ครับ
detail อะไรลึกๆอย่างเงี้ยคือเราด้วยความเด็กอะพี่
อืม
4-5 วันก็ลืมแล้ว
ใช่
ในณตอนนั้นนะ4-5 วันก็ลืมแล้วเราก็เริ่มเราไม่ได้ไปค้นหาข้อมูลอะไรขนาดนั้นไงพี่พอเราโตมาเรามันนึกขึ้นได้เฮ้ย
ครับ
ที่เราเคยเจออะไรอย่างนี้นี่ว่ะ
อืม
เราก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยพี่อย่างที่ผมบอกอะ ใช่ไหมอย่างพี่ลองคิดดูดิถ้าสมมติว่าเป็นคนนอนอยู่บนฟูก
อืม
แล้วเอามุ้งคลุมตัวเองแล้วค่อยๆลุกขึ้นมาเนี่ย รูปทรงเนี่ยมันจะต้องเป็นการขยับเป็นเรื่องตัวใช่ไหมพี่
ใช่
อันนี้มันไม่ใช่พี่อันนี้มันค่อยๆดิ่งขึ้นมา อย่างที่ผมบอกให้นึกถึงหนัง
อืม
Terminator คนเหล็กภาค2อ่ะตอนที่เหล็กเหลวมันละลายแล้วมันหลอมตัวขึ้นมาใหม่อย่างนั้นเลยพี่
โอ้ เออน่ากลัวนะ น่ากลัวนะ
โอ้โหพี่
เออ
พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยตอนเนี้ย
ครับใช่มันน่ากลัวนะเพราะว่าถ้าเป็นคนมันไม่สามารถทำได้แบบนั้นนะคือถ้าเป็นรูปลักษณะแบบนั้นคือมันต้องโผล่มันต้องโผล่ออกมาจากใต้พื้นอะซะมากกว่า
ครับ ใช่พี่
ใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออแต่ถ้าเป็นคนนอนอยู่กับพื้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ นอนแล้วค่อยๆค่อยๆลุกขึ้นมาอันนั้นคือคน
อาจจะเอามือค้ำฟูกคุกเข่าค่อยๆขึ้นอะไรค่อยๆยืนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นพี่
เออใช่ อ่าโอเคนั่นก็เป็น
นั่นแหละ นี่คือความทรงจำที่แบบปักจำ
ครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกนะใครในห้องเรื่องต่อไปครับเขา
ครับ
รู้ได้ยังไง
เรื่องต่อไปเนี่ย เป็นประสบการณ์ตรงของผมเหมือนกัน
อืม
ผ่านมาเมื่อประมาณ3 ปีที่ผ่านมา
เฮ้ยห่างกันเลยนะ
เรื่องนี้เนี่ยผมจะต้อง
ห่างกับเรื่องแรกเลยนะอืม
ผ่านมาเลยพี่เรื่องนี้ผม ห่างเลยพี่ห่างเลยเรื่องนี้เนี่ยผมจะต้องเกริ่นก่อนเลยพี่
ครับ
ให้พี่เป้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะใช้วิจารณญาณในการรับฟังจริงๆนะฮะ
ครับ
ผมไม่มี ผมเขาเรียกว่าอะไร ผมไม่ได้ ต้องการอวดอุตริในตัวเอง มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
เรื่องนี้ มันเป็นการทักท้วงของคนบางคนที่เขาทักผมมาว่า ผมเนี่ย มีอะไรบางอย่างที่ติดตามมีในตัวนะ เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะ แต่ว่าเขาคอยดูเราอยู่
ครับ
บ้านผมเนี่ยผมต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนที่บ้านผมเนี่ย ลุงผมเนี่ยเขาเป็นร่างทรง
อืม
เป็นร่างทรง แล้วก็เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวดีเทลเดี๋ยวผมไปแจ้งตอนใกล้จบแล้วกันตรงนี้
ครับ
เรื่องนี้เป็น เรื่องของ น้าของภรรยาผมแฟนผมที่ ซึ่งเขาป่วย ส่วนตัวแล้วอ่ะก็รู้จักกัน ซึ่งอยู่ดีเขาป่วยไป ตรวจในโรงพยาบาล ไปตรวจแล้วว่าเป็นเนื้องอกในสมอง
อืม
แต่พอทีนี้ไปตรวจเจอเนื้องอกในสมองหลายจุด ถึงเวลาที่จะไปผ่า พอถึงเวลาที่จะไปผ่าพอผ่าออกมาเสร็จปุ๊บ มันกลับกลายเป็นเนื้อที่ไม่มีอันตรายมันเป็นเนื้อดีอย่างนี้
อืม
แล้วหมอเนี่ย เขา เหมือนกับไม่แน่ใจอ่ะ ทำการผ่าซ้ำอีก 2-3 ครั้ง
ครับ
ซึ่งร่างกายมนุษย์เราไม่สามารถรับไหว
เออ
แล้ว ไม่ใช่หนุ่มสาวเป็นคนมีอายุแล้ว
ครับ
ตรงนี้เป็นในเรื่องของทางการแพทย์ในทางวิทยาศาสตร์ ในทางลึกลับ ผมได้มีโอกาส ไปเยี่ยมแกกับภรรยาผมแล้วก็ครอบครัวของภรรยาผม
อืม
ได้มีโอกาสไปเยี่ยม อย่างที่ผมแจ้งไปโดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้จักกับ น้าคนนี้นะ
ครับ
วันนั้นขึ้นไปห้องฉุกเฉิน ห้องผู้ป่วยนะก็มีญาติเขาขึ้นไปขึ้นอะไรไปผมก็ขึ้นไป ผมก็ยกมือไหว้ ก็ยกมือสวัสดีครับอย่างนี้เขาก็รับไหว้ผม
อืม
ผมก็ไม่ได้อะไรผมก็ปล่อยให้ญาติเขาอยู่กันไป แต่แล้วทีนี้ผมก็ด้วยความว่าเราเป็นแค่เขยเนาะเรา ไม่จำเป็นต้องอะไรขนาดนั้นผมก็เดินลงไปหาอะไรทานข้างล่าง ตอนนั้นก็ทานเป็น ก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟแล้วก็ก๋วยจั๊บ อย่างตอนนั้นหิวมากลงไปทานข้างล่างโรงพยาบาล แล้วพอทีนี้เดินขึ้นไปเสร็จปุ๊บถึงเวลาใกล้จะกลับแล้วภรรยาโทรตามแล้วบอกว่าพี่เดี๋ยวจะกลับแล้วนะ ผมก็เลยเดินขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยคนป่วย เขา บอกมาว่า ไอ้คนเนี้ยเป็นใคร
อืม
เขาชี้มาทางผมว่าผมเป็นใครไอ้เสื้อแดงเนี่ยเป็นใครผมใส่เสื้อสีแดงนะ
ครับ ครับ
ผมก็เอา ผมคิดในใจบอกเอา ก็ ฉันก็ยกมือไหว้แกอยู่นี่
อืม
แกก็ยังรับไหว้ฉันอยู่นี่แต่เพียงแต่แค่ว่าฉันเข้าใจว่าแกอาจจะ พูดลำบากอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอู้อี้อู้อี้อย่างเงี้ยคนผ่าสมองมาอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ทีนี้เขาก็เหมือนแบบจับใจความได้ขึ้นมาว่ามันเนี่ย มันลงไปกินอะไรเส้นๆสีแดงๆ
อืม
แต่สีดำๆเป็นกลมๆมา เขาก็ถามเบส ลงไปกินอะไร อันนี้คือผม อยู่นะผมอยู่ข้างๆเตียงนะแต่คือว่าผมจับใจความไม่ได้เพราะว่าคือไม่ได้อยู่ใกล้ชิดขนาดนั้นเนี่ย
ครับ
ทางญาติพี่น้องเขาก็แจ้งมาบอกเบสไปกินอะไร ก็ลงไปกินก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟแล้วก็ก๋วยจั๊บไป
อืมๆ
เขาก็หันมองหน้ากัน ผมเลยบอกว่ามีอะไร มีอะไรเหรอ เขาบอกอ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร แล้วทีนี้ผมก็เดินออกไปข้างนอก เดินออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง ตอนนั้นรู้สึกว่าผมจะเดินไปรับโทรศัพท์หรือยังไงเนี่ยไม่แน่ใจ
ครับ
พอเดินกลับมาอีกทีเนี่ย ภรรยาผมเนี่ยเดินสวนมาแล้วก็ ดึงให้ผมออกไปละ เขาถามมีอะไรเป็นอะไรขึ้นมา เขาบอกว่าคนป่วยเขาถามหาผม
อืม
เขาถามว่า ผมเนี่ยอยู่ไหน บอกว่าแล้วทำไมอ่ะถามแล้วทำไมอ่ะเขาบอกว่าเหมือนเขามีอาการกระวนกระวายพี่ กระวนกระวายแบบ หวาดกลัวอะไรสักอย่าง
ครับ
ทีนี้ก็เลยมา ประจวบเหมาะกับสิ่งที่ผมเกริ่นไปตอนแรกเลยว่า ผมเนี่ย มีคนเคยทักผมมา 2-3 คน ส่วนใหญ่เลยทักว่าเบส เองมียักษ์เดินตามหลังอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ยักษ์
ครับพี่
เฮ้ย
มียักษ์ตามหลังตลอดเวลาเลย
เออ
เป็นยักษ์องค์สีแดง เขาบอกว่าคือท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ครับพี่แล้วทีเนี้ยผมก็เลย เราเชื่อเรื่องนี้นะพี่เราเชื่อผมเนี่ยผมเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณเรื่องอะไรพวกนี้ผมเชื่ออยู่แล้ว
ครับ
ผมก็เลย มันมีอะไรแปลกๆตั้งแต่ต้นแล้วผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวขอลองเข้าไปหน่อยแล้วกัน เข้าไปยืนผมก็ไปยืนมองคนป่วยคนป่วยเขาก็มองผม จากมองดีๆเขาก็หลบตาจากคนเหมือนแบบ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอ่ะพี่พยายามที่จะเอาผ้าห่มปิดหน้า คือเหมือนเขากลัวพี่เขากลัวอะไรสักอย่าง
อืม
ผมแค่ไปยืนปกตินะพี่ผมไปยืนเฉยๆนะ
ครับ
เขาเหมือนมีความกลัว นี่ก็คือว่าเขารู้ได้ยังไงแต่ยังไม่จบนะพี่ยังไม่จบเดี๋ยวผมจะขอแถมไปนิดนึง
อืมๆ
เรื่องของเรื่องแล้วเนี่ย คุณน้าคนเนี้ย เขา เป็นคนลักษณะพูดจาโผงผางเนี่ย โผงผางคือในที่เนี้ยผมรับข้อมูลมาจากภรรยาผมนะก่อนหน้าที่แกจะไม่สบายก่อนหน้าที่แกจะป่วย คือมีอะไรผ่านหน้าบ้านแกหมาเห่าเสียงนู่นเสียงนี่ แกสลัดผักหมดเลย
อืม
ตัวเงินตัวทองตัวอะไรเลยแกด่าเละเทะหมดคือแกไม่สนใจไงพี่
ครับ
แกสนใจแต่ว่าอะไรมา ทำเสียงดังหน้าบ้านกูไม่สนใจกูด่าเลยกูไม่สนใจ จะเป็นห่าอะไรก็จัดการไม่ขอโทษเลยพี่จะเป็นห่าเลยกูด่าหมด
ครับ อืมๆ
พอหลังจากนั้นแกก็ป่วยแกก็ไม่สบายพอแกไม่สบายแกเข้าโรงพยาบาลหมอตรวจเจอก้อนเนื้อในสมองผ่า2 รอบ 3 รอบ มันกลับกลายเป็นเนื้อที่ไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอ่ะ
อืม
มันก็เลยบวกกับว่าสุขภาพร่างกายด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างแล้วก็บวกกับตรงที่ว่าผมเนี่ยได้ไปลองดูปุ๊บ ตั้งแต่ต้นนะพี่ที่พี่เนี่ยขอโทษทีนะพี่มันอาจจะแบบตัวเป็นนิดนึงนะพี่นะ
อืมๆ
<coughs> ขอไปครับ คือตอนที่ผมไปยกมือไหว้เขาเนี่ย เขารับไหว้ผมโอเค ที่ผมคิดเองนะ ที่เขารับไหว้ผมเนี่ย
ครับ
นั่นคือการรับไหว้ คือมีคนมาหวัดดีอ่ะอย่างใครก็ไม่รู้มาหวัดดีพี่เป้อ่ะพี่เป้คือรับไหว้
เออๆครับ อาใช่
แต่คือกับญาติพี่น้องเขาคุย ญาติพี่น้องเขาคุยปกติ แต่คือกับผมเนี่ย รู้จักเขา คุยกันเล่นกันได้รู้จัก แต่เขาทำเหมือนกับแบบว่าเขาไม่รู้จักผมเลยเขาถามว่าผมเป็นใครผมไปไหนผมกินอะไรผมทำอะไร
อืม
แล้วเขาระบุมาเลยนะพี่ว่าผมไปกินอะไรสีอะไรยังไงอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าใช่ผมไปกินในนี่มาอันนี้นี่มาเงี้ย เนี่ยแหละพี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเขารู้ได้ยังไง
เขารู้ได้ยังไงอืม
ใช่พี่แต่ตรงนี้ผมต้องแจ้งนิดนึงนะพี่ผมไม่ได้มาอวดอุตรินะครับว่าผม
ครับ
มีคุณวิเศษอะไรขนาดนั้นแค่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
ความเชื่อส่วนบุคคลในของคนไทยเราเนี่ยคนไทยเราก็มีในเรื่องความเชื่อของเกี่ยวกับร่างทรงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่เพียงแต่แค่ว่าเขาทักมาแล้วผมก็อยากจะลองดูซิว่าในเมื่อเขาทักมาเนี่ยเรารู้แล้วเนี่ยว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ครับๆ อืม ครับ
เขาใหญ่กับผีกับสางอะไรเงี้ยเราก็อยากจะรู้สิ
อืม
ถ้าเขาตามเรามาจริงเนี่ย เราไปยืนมองเขาดิ เพราะเรารู้แล้วเรามีความคิดอยู่แล้วว่าน่าจะไม่ใช่เขาแหละจริงๆที่ในความคิดลึกๆผมว่าไม่ใช่เขาอะ
ครับ
ว่าน่าจะเป็นใครมาแฝงเขาอยู่อะไรประมาณเนี้ยแต่เขากลัวผมไง
อืม ครับ
ใช่พี่
อาโอเคนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดแต่อย่างที่คุณเบสบอกเลยนะเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ความเชื่อ ส่วนบุคคลเลยนะครับเพราะเรื่องแบบนี้มันพิสูจน์ไม่ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือผมเชื่อว่ามีใครหลายคนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับพี่
เจอลักษณะเหมือนคุณเบสเนี่ยมีคนทักเหมือนกันว่าเฮ้ย มีสิ่งแบบเนี้ยตามมานะมีสิ่งแบบเนี้ยอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งมันมีเยอะนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ผมจะบอกอย่างนี้คือว่า คนที่มันมีจริงมันมีแต่ มันมีคนอีกประเภทหนึ่งที่เอาไปหากินโดยการหลอกลวงเออเนี่ย มันมีสิ่งแบบเนี้ยตามคุณมานะเออแล้วก็ต้องให้ทำต้องแก้นั่นแก้นี่ต้องทำยังไงเสียค่าครูเสียค่าอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายถึงบอกนะฮะเรื่องเนี้ย
ใช่พี่ เยอะพี่ ใช่พี่
มันหาหลักฐานหาอะไรพิสูจน์ไม่ได้นะครับ ใช้วิจารณญาณแล้วก็
ครับผม
ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โอ้ย เยอะๆต้องใช้คำว่าเยอะๆ
ดุลยพินิจของแต่ละบุคคลดีกว่า
ถูกต้อง ใช่ฮะ
ใช่พี่ นี่ผมมีไม่ใช่มีอีกเรื่องนึงนะผมเคยไปฟังเรื่องของพี่อาร์มจองหับบุงมานะ
ครับ อืมๆ
เรื่องล่าสุดไม่ใช่เรื่องล่าสุดไม่แน่ใจอะเรื่องที่เป็นของน้องชายเขาอะ ที่ว่าน้องชายเขา เห็นอะไรพวกนี้โดยตลอดเลย
ครับ
เพราะว่าน้องชายเขาเหมือนว่าเขาเกือบตายไปรอบอันนี้ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้นะ
อืม
ที่เต้ลองไปย้อนฟังดูได้นะเขาพูดมาคำหนึ่งเนี่ยผมแบบ
ครับ
เออว่ะ มันมีความเป็นไปได้นะเขาบอกว่าเขาเห็นนะเขาเห็นผีเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกได้เลยว่าคนที่มีร่างทรงมีอะไรเงี้ย เขาบอกว่ามีจริงไม่จริงเขาพูดไปเลยว่าคนที่มีจริงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นนะมีคนเดินตามคนคนนั้นอยู่แต่สมมติพี่เป้บอกว่าพี่เป้มีร่างทรงอยู่3องค์เนี่ยเขาบอกเขาเห็นเลยนะมีคนเดินตามที่อยู่3คนอะไรประมาณนี้เลยพี่
อืม อืมครับ
นี่เนี่ยพี่ไอ้นี่คือแบบมันมีความเป็นไปได้สูง
อืม
ว่าเขาอาจจะเห็นอย่างนี้ ใช่
ครับนะฮะก็แล้วแต่อย่างที่บอกครับเรื่องแบบนี้ต้อง มันพิสูจน์ไม่ได้
มันอยู่ที่
เออ
ดุลยพินิจของแต่บุคคลแล้วก็วิจารณญาณแต่บุคคลนะพี่มันไป
ใช่ใช่ ครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะ ไปบังคับความคิดบางคนไม่ได้
ถูกต้องครับมันไปทำลายความเชื่อ
เราเชื่ออย่างนี้เรา ใช่พี่เราเชื่ออย่างนี้เราทำอย่างนี้แต่แค่ว่าเราอย่าไปทำให้มันเดือดร้อนคนอื่นเขาดีที่สุดพี่
ครับได้ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับคุณเบสทั้งสองเรื่องเลยใครในห้องแล้วก็
ครับพี่ ครับพี่
เขารู้ได้ยังไงนะครับขอบคุณมากที่
ครับพี่
ติดต่อมานะแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังแล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรแบบนี้ อย่าลืมนะทักมา
ได้พี่เนี่ยผมอยากจะบอกอยู่เหมือนกันว่าเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะพี่
อืมๆ
ก็อยากจะฝากเฟซบุ๊กอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ใครมีเรื่องอะไรไม่กล้าเล่าเนี่ยส่งมาหาผมได้นะ
บอกได้เลยเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวผมจะพยายามปรับปรุงตัวเองเดี๋ยวก็แบบมาเป็นกระบอกเสียงเล่าแทนให้เลย
อ๋อ
อยากเรียกว่าอยากจะดังในโซเชียลเหมือนกันนิดหน่อย <laughs> เราเล่นพี่เราเล่น
<chuckles> เฟซบุ๊กชื่ออะไรครับบอกได้เลย
เฟซบุ๊กผมแล้วพี่ Facebook ชื่อ Eric Date ครับพี่ ERIC แล้วก็เว้นวรรค DECH
อืม
S นี่ S มานะพี่ไม่ใช่ S Snake นะ
แล้วก็
ก็ไม่มีอะไรพี่ Facebook ผมไม่ค่อยมีอะไรส่วนมากก็จะเป็นไลฟ์สดเล่นกีตาร์ร้องเพลงก็ส่วนใหญ่มากกว่าอะไรเงี้ย
ครับนะฮะโอเคใครที่อยากจะฝากเรื่องก็เดี๋ยวจะไปติดต่อกันเอาเองเนาะ นะครับโอเคขอบคุณคุณเบส
ได้ได้ได้
คุณเบสด้วยนะแล้วก็ก่อนวาง
แล้วดีนะพี่พอได้พอได้นะพี่ครั้งแรกของผมก็ต้องอัดติดติดขัดบ้างนะพี่โทษทีนะครับพี่
ครับ ได้อยู่ได้ ได้อยู่ ได้อยู่นะแล้วก็
ได้ได้อยู่นะพี่
เดี๋ยวคราวหน้าในระหว่างที่เรามีการสนทนากันเดี๋ยวคุณเบสเว้นระยะให้ผมพูดบ้างนะเดี๋ยวมันจะทับกันซ้อนกันอะไรแบบนี้
อ๋อได้ได้อ๋อโอเคโอเค
นะ โอเค
ได้ได้พี่ได้ได้
ครับนะฮะขอบคุณมากคุณเบสแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ